สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง MotorMind ช่องที่รวมความหลงใหล และพลังแห่ง ยนตรกรรมไว้ด้วยกันที่นี่คือสถานที่สำหรับคนรักรถยนต์ที่อยากรู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับนวัตกรรมประสิทธิภาพ และทุกสิ่งที่ทำให้การขับขี่ของคุณไม่เหมือนใครถ้าคุณคือคนที่หลงใหลในเครื่องยนต์ทรงพลังดีไซน์ ล้ำอนาคต และเทคโนโลยีที่เปลี่ยนโลกของการขับขี่อย่าลืม กดติดตามเพราะวันนี้เรามีสิ่งพิเศษสุดให้ทุกคนได้ชมกัน นั่นก็คือ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดกระบะที่ไม่ได้เป็นแค่รถแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งพลังเทคโนโลยี และความหรูหราที่ พร้อมยกระดับมาตรฐานใหม่ของตลาดรถกระบะทั่วโลก มาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าทำไม Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก ถึงเป็นหนึ่งในรถที่ผู้คนรอคอยมากที่สุด ในปีนี้ D-Max เป็นชื่อที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและความน่าเชื่อถือมาโดยตลอด แต่ในรุ่นใหม่นี้ Isuzu ได้ยกระดับสิ่งเหล่านั้นให้สูงขึ้นอีกขั้น ด้วยการผสมผสานความแข็งแกร่ง เข้ากับความหรูหราความล้ำสมัย และสมรรถนะที่เหนือชั้น สิ่งแรกที่ทุกคนจะต้องสะดุดตาทันทีเมื่อเห็น D-Max สองพันยี่สิบหก คือดีไซน์ภายนอกที่ดุดัน และล้ำยุคกว่าเดิม Isuzu ได้ออกแบบใหม่ทั้งหมด ให้ดูทรงพลัง และมีความเป็นอากาศพลศาสตร์มากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่ พร้อมดีไซน์ใหม่ ที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง และทรงพลังไฟหน้าเลดเมทริกซ์ที่เพรียวบางและเฉียบคมมีลายแสงแบบอนาคตที่โดดเด่นทั้งกลางวันและกลางคืนฝากระโปรงหน้าที่สลักเส้นสายอย่างเฉียบคมเพิ่มความรู้สึกเคลื่อนไหวแม้ตอนจอดนิ่ง และตัวรถที่กว้างขึ้นให้ความมั่นคงและสง่างาม ด้านข้างของรถมีเส้นสายที่คมชัด ตั้งแต่หัวจรดท้าย ช่วยเน้นรูปลักษณ์ที่ดูสปอร์ตและคล่องตัวซุ้มล้อขนาดใหญ่ที่ออกแบบใหม่ รองรับล้อแม็กขนาดใหญ่ขึ้นเพิ่มทั้งความเท่และความสามารถในการลุยทางทุกรูปแบบด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ ที่หรูหราพร้อมฝากระบะที่ถูกออกแบบ ให้มีความลื่นไหล และใช้งานสะดวกขึ้น Isuzu ยังใส่ใจเรื่องอากาศพลศาสตร์มากขึ้นโดย ปรับรูปลักษณ์บางส่วนเพื่อลดแรงต้านลม และช่วยเพิ่มความประหยัดน้ำมันอีกด้วย เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่ทำให้ลืมภาพลักษณ์กระบะแบบเดิมไปเลย เพราะภายในของ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก หรูหราเทียบชั้นรถ เอส ยู วี ระดับพรีเมียมแผงคอนโซลออกแบบใหม่ ให้เรียบหรูและทันสมัย พร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลแบบดิจิทัล เต็มรูปแบบที่คมชัด และใช้งานง่ายหน้าจอสัมผัสกลางขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมา พร้อมระบบนำทางที่ตอบสนองรวดเร็วและลื่นไหล เบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ เพื่อความสบายสูงสุดหุ้มด้วยหนังแท้คุณภาพดีพร้อมลายเย็บตัดสีตัดที่ให้ความรู้สึกหรูหราเบาะหน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้า และมีระบบระบายอากาศ ส่วนเบาะหลังได้รับการปรับปรุงให้มีพื้นที่ขากว้างขึ้น และนั่งสบายขึ้น Isuzu ยังเพิ่มฉนวนกันเสียงรอบคันทำให้ห้องโดยสารเงียบอย่างน่าทึ่งไม่ว่าจะขับบนถนนใหญ่หรือเส้นทางออฟโรด พูดถึงเรื่องสมรรถนะแล้ว ต้องบอกว่า D-Max รุ่นใหม่นี้ยังคงเอกลักษณ์ของความแกร่ง แต่เพิ่มความล้ำของเทคโนโลยีเข้าไปอย่างลงตัวเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบรุ่นใหม่ ให้พละกำลังสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้า และแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ถูกปรับแต่งใหม่ ให้ประหยัดน้ำมันและปล่อยมลพิษต่ำลงอีก ทั้งยังตอบสนองได้ดีและเร้าใจขึ้นนอกจากนี้ยังมีเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตรเทอร์โบรุ่นใหม่ ที่ให้กำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าสำหรับผู้ที่ต้องการความคุ้มค่า และประสิทธิภาพเชื้อเพลิงที่ดียิ่งขึ้นทั้งสองเครื่องยนต์จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สป นี่รุ่นใหม่ที่เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นและแม่นยำ ระบบขับเคลื่อน สี่ เอ็กซ์ สี่ ของ D-Max สองพันยี่สิบหก ได้รับการอัปเกรดใหม่หมด พร้อมระบบ Terrain Command System ที่ช่วยปรับการตอบสนองของคันเร่งระบบควบคุมการยึดเกาะ และระบบล็อกเฟืองท้ายอัตโนมัติตามสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นโคลนทราย หรือหิมะรถก็พร้อมลุยได้ทุกสถานการณ์ความสามารถในการลุยน้ำเพิ่มขึ้นเป็น แปดร้อย มิลลิเมตร มุมไต่ และมุมลงถูกปรับให้เหมาะสมกับการขับขี่ออฟโรดอย่างแท้จริง ด้านความปลอดภัย Isuzu ได้ติดตั้งระบบ Isuzu Smart Drive รุ่นใหม่ล่าสุดครบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาเลน ระบบตรวจจับจุดอับสายตา ระบบเตือนเมื่อมีรถตัดหลัง ระบบเบรกอัตโนมัติ กล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับรวมถึงระบบอ่านป้ายจราจรอัตโนมัติ โครงสร้างตัวถังใหม่ใช้เหล็กกำลังสูง High Tensile Steel ที่แข็งแรงกว่าเดิมแต่มีน้ำหนักเบาลงทำให้ขับนุ่มนวลขึ้น แต่ยังคงทนทานระบบกันสะเทือนก็ได้รับการปรับใหม่ ด้วยโช้คอัพและสปริงที่รองรับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้นทั้งบนถนนและนอกถนน ด้านเทคโนโลยี D-Max สองพันยี่สิบหก ก้าวไปอีกขั้นด้วยระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะ Isuzu Connect ที่สามารถตรวจสอบสถานะรถได้ผ่านสมาร์ทโฟน เช่นตรวจระดับน้ำมัน สั่งล็อก ปลดล็อกประตู หาตำแหน่งรถ หรือแม้แต่สตาร์ทรถจากระยะไกลระบบ Infotainment รองรับการอัปเดตผ่านออนไลน์และสั่งงานด้วยเสียงอย่างชาญฉลาด ในส่วนของการใช้งานจริง D-Max ยังคงเป็นรถกระบะที่ทำงานได้จริง พื้นกระบะออกแบบใหม่ ให้ทนรอยขีดข่วนและบรรทุกได้มากถึง หนึ่งจุดสอง ตัน พร้อมลากจูงได้สูงสุดถึง สามจุดห้า ตัน ภายในห้องโดยสารมีที่เก็บของมากมายทั้งช่อง ยู เอส บี หลายตำแหน่งที่ชาร์จไร้สาย และกล่องเก็บของกลางขนาดใหญ่ สิ่งที่โดดเด่นคือความสามารถในการผสมผสาน ความแข็งแกร่ง กับความหรูหรา ได้อย่างลงตัวคุณสามารถลุยป่าทั้งวันแล้วขับเข้าล็อบบี้โรงแรมหรูในตอนเย็นโดยไม่รู้สึกว่ามันไม่เข้ากันเลย ในเรื่องของความประหยัดน้ำมันรุ่นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรสามารถทำได้ประมาณ สิบสอง สิบสาม กม ลิตรส่วนรุ่น หนึ่งจุดเก้า ลิตรประหยัดได้ถึง สิบห้า กิโลเมตร ลิตรถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับรถกระบะระดับนี้ และตามสไตล์ Isuzu ที่ขึ้นชื่อเรื่องค่าบำรุงรักษาต่ำ และความทนทานยาวนานเจ้าของรถจึงมั่นใจได้ในความคุ้มค่าระยะยาว Isuzu ยังมีให้เลือกหลายรุ่นย่อยตั้งแต่รุ่นพื้นฐานที่เน้นใช้งานจริง ไปจนถึงรุ่นท็อปสุดหรูมีทั้งแบบตอนเดียวแคป และสี่ประตูรวมถึงสีและอุปกรณ์ตกแต่งให้เลือกมากมาย ระบบเสียงภายในได้รับการอัปเกรดใหม่ เป็นแบบแปดลำโพงรอบทิศทาง จาก Kenwood ให้เสียงคมชัดระดับพรีเมียมระบบไฟ Ambient Light เพิ่มบรรยากาศในตอนกลางคืน และครั้งแรกกับหลังคาสรุปแบบพาโนรามาที่เปิดกว้างและโปร่งโล่งมากขึ้น เทคโนโลยีใหม่อีกอย่างคือระบบดิจิตอลคีย์ที่ให้คุณสามารถปลดล็อกสตาร์ทและขับรถได้ด้วยสมาร์ทโฟนอย่างปลอดภัยและสะดวกสุดๆ ในการขับขี่จริง D-Max สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกแน่น มั่นใจ และนุ่มนวลพวงมาลัยคมระบบกันสะเทือนแน่น แต่ยังขับสบายบนถนนทุกสภาพไม่ว่าจะขับในเมือง หรือทางไกลรถก็ให้ความรู้สึกคล่องตัวเกินคาดสำหรับกระบะขนาดนี้ เมื่อออกนอกถนน D-Max แสดงพลังเต็มที่ด้วยแรงบิดสูงระบบควบคุมการยึดเกาะอัจฉริยะ และระบบช่วยลงทางลาดชัน ที่ทำให้การลุยภูเขาหรือทางโหดเป็นเรื่องง่าย โครงสร้างใต้ท้องรถถูกเสริมความแข็งแรงให้พร้อมรับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยม ในเรื่องของราคารุ่นเริ่มต้นคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท ราว สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ส่วนรุ่นท็อปอาจแตะระดับ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาท ราว ห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งสมรรถนะเทคโนโลยี และความหรูถือว่าคุ้มค่ามาก Isuzu ยังมุ่งมั่นในด้านสิ่งแวดล้อม โดยเครื่องยนต์ทุกรุ่นผ่าน มาตรฐานยูโร หก และมีแผนเปิดตัวรุ่นไฮบริด และ ไมล์ ไฮบริด ในอนาคตอันใกล้นี้แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของ Isuzu ที่จะพัฒนาเทคโนโลยีไปข้างหน้า โดยไม่ละทิ้งความแข็งแกร่งที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ สรุปแล้ว Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานอย่างสมบูรณ์แบบระหว่าง พลังความหรูและเทคโนโลยี มันไม่ใช่แค่กระบะแต่มันคือเพื่อนร่วมทางของคนที่ชอบท้าทายขับไปทุกที่ใช้ชีวิต ให้เต็มที่และไม่ยอมธรรมดา ตั้งแต่ดีไซน์ที่โดดเด่นภายในสุดหรูระบบความปลอดภัย ล้ำยุคไปจนถึงสมรรถนะอันทรงพลังทุกอย่างใน D-Max สองพันยี่สิบหก คือการประกาศว่า นี่คือกระบะที่เกิดมาเพื่อครองถนน แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่นี้ คิดว่ามันจะขึ้นแท่นเบอร์หนึ่งของตลาดได้อีกครั้งหรือไม่ คอมเมนต์บอกกันได้เลย และนี่ก็คือรีวิวแบบจัดเต็มของเราในวันนี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง MotorMind เพื่อไม่พลาดรีวิวและข่าวสารใหม่ๆ จากวงการรถยนต์ทั่วโลกขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในคลิปหน้าที่ MotorMind แรงบันดาลใจแห่งยนตรกรรมสวัสดีครับ